แจ็คสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผม ผมสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์ครับ
ครับ ก็ล่นมาไวหนึ่งสัปดาห์
ใช่ครับ
แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ย เราจะชกศุกร์หน้าสัปดาห์หน้า
ใช่ครับ
แล้วก็ขยับมาสัปดาห์หนึ่งมีปัญหาอะไรไหม
ก็ไม่มีปัญหาครับ ซ้อมต่อเนื่องครับ
ครับ เท่ากับว่าเร็วแป๊บเดียวไม่มีปัญหาเลยนะพี่นะ
ครับผม
การเตรียมตัวไฟต์นี้เนี่ย ซ้อมมากี่วันพี่
ก็เริ่มเร่งได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ
ครับ
ครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่
เอ่อค่ายมวยเกียรติชูไทยครับ ที่อุบลครับ
อ่า ครับ ตอนนี้มีใครบ้างที่ช่วยปั้ม
ครับผม ตอนนี้มีหนึ่งพิชิตเอ่อแล้วก็แสนพลแล้วก็วันเฮงครับผม
ครับครูปั้มครูซ้อมก็มีอยู่แล้วนะ น้ำหนักตัวเนี่ย วันนี้ชกเวทเท่าไหร่
วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสี่ครับ
อ๋อ ปล่อยขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ครับ
ต่ำสุดของพี่แจ็คสถานฟ้าเนี่ยน่าจะร้อยยี่สิบสอง
ครับผม
วันนี้ก็กินอิ่มนอนหลับ
ครับผม
ไม่มีปัญหาอะไร
ครับผม
เจอกับเข็มเพชรดีกว่า เราเคยเจอไหมในอดีต
ไม่เคยเจอครับ
แต่เคยได้ดูน้องชก
ครับผมศึกษาเทปครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็น้องแข็งแรงครบเครื่องครับผม
อืมเขาก็เป็นมวยเข่า
ใช่ครับ
ส่วนตอนนี้เนี่ยพี่แจ็คคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นมวยอะไร
เอ่อครบเครื่องครับ
ครบเครื่อง
ครับผม
เดินได้ถอยเป็น
ใช่ครับ
มีหมัดมีเข่า
ใช่ครับ
วันนี้วางแผนไว้ยังไงดี
วันนี้ก็ต่อยให้รัดกุมมากขึ้นครับ ก็มีเหลี่ยมมาช่วยแล้วก็มีลูกเน้นมาครับ
อืม อืม สามผลงานหลังเป็นไงบ้างครับ ในการกลับมา
สามฟอร์มหลังนี้เอ่อชนะพร้อมรบแล้วก็มาแพ้คะแนนเอ่อเพชรวันชัย
สองไฟต์ เพชรวันชัย
แล้วก็มาแพ้คะแนนที่ราชดำเนินล่าสุด
อ่า เพชรโทครับก็ชนะสองแพ้สองนะในการกลับมาสี่ไฟต์
เพชรโทใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ร่างกายไฟต์นี้โอเคนะ
โอเคครับ
ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่ครับ
ซ้ายสิบห้าแล้วครับ
จากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
น้ำหนักไปปล่อยๆตอนนี้เท่าไหร่ของพี่แจ็ค
หกสิบครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ไฟต์นี้ฝากเชียร์ด้วยครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
โอเค ขอบคุณครับพี่แจ็คครับ
ครับ
น้ำหนักไม่มีปัญหานะวันนี้
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเข็มเพชรพุ่มพันธุ์ม่วงครับ
ครับ วันนี้ต่อยคู่รองนะ
ครับ
ช่อง True for You เจอกับรุ่นพี่เลย
ครับ
สถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์ในอดีตไม่เคยเจอ
ไม่เคยครับ
แล้ววันนี้ประกบออกน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สี่แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ย สถานฟ้ากับเข็มเพชรจะต่อยสัปดาห์หน้า
ครับ
แล้วก็มีการดึงมาชกก่อนสัปดาห์หนึ่งเป็นไงการเตรียมตัว
ใช่ครับ ก็พร้อมครับ
หรือก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมพร้อมครับ
เพราะว่าซ้อมรายการที่จะต่อยสัปดาห์หน้าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าเพิ่มเวทไหม
เพิ่มมาปอนด์หนึ่งครับ
อ๋อ วันนี้ต่อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ถ้าต่อยสัปดาห์หน้าร้อยยี่สามใช่ไหมอ๋อวันนี้ร้อยร้อยยี่สี่มาเท่าไหร่ครับ
ครับ มาร้อยยี่สิบสามจุดแปดครับ
ก็ขาดไปนิดหน่อย
ครับ
เรากลับมาเคลื่อนไหวร่างกายไฟต์หนึ่งแล้ว
ครับ
หลังจากที่หายไปกี่เดือนเนี่ย
ปีกว่าครับ
ปีกว่า
ครับ
แล้วกลับมาไฟต์ล่าสุดเป็นไงครับ
ชนะน็อกยกสามครับ
น็อกใครครับ
เทพมังกรครับ
อ่า วันนั้นฟันศอกหรือแทงเข่า
ต่อยครับ
ต่อยหมัดโอ้โห
ครับ
นี่เราเป็นมวยเข่าที่มีหมัดด้วยนะ
ครับ
เรียกความมั่นใจได้เยอะไหม
เบลครับ
ใช้ได้เลยนะและการเตรียมตัวเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เราซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมค่ายทหารมิสกวันครับ
อ๋อ ปั้มกับใครบ้าง
ป้าหมดมีสี่ห้าคนนะรวมกันครับ
เป็นทหารหรือว่าเป็นนักมวย
เป็นนักมวยนี่ครับแต่แต่เป็นทหารครับ
นักมวย อ๋อ เป็นเป็นสองอย่างเลยเป็นนักมวยที่เป็นทหารอยู่
ครับ ครับ
ก็ซ้อมอยู่ด้วยกัน
ครับ
วันนี้มั่นใจไหมสู้กับพี่แจ็ค
มั่นใจครับ
ครับ มั่นใจร่างกาย
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดครับ
พี่เขาสามสิบห้าเรายี่สิบเอ็ดเองเหรอ
ครับ ครับ ก็สามสิบเดือนนี้ก็ยี่สิบสองครับ
อ๋อโอ้อาอายุยังน้อยอยู่เลยเนอะ
ครับ
นะครับ จากจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์ครับ
น้ำหนักไปปล่อยๆเท่าไหร่ตอนนี้
ห้าสิบเก้าหกสิบครับ
ประมาณห้าเก้าหกสิบนะ
ครับ
ต่ำสุดทำได้เท่าไหร่อ่ะยี่สิบทำได้ไหมหรือไม่ได้แล้ว
ผมน่า น่าจะไม่ได้ครับ
เหนื่อยหน่อย
น่าจะยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองต่ำสุดนะ
ครับ
เท่ากับพี่แจ็คสถานฟ้าเลย
ครับ
อ่าฝากแฟนคลับฝากแฟนมวยทั่วประเทศหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนคลับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมก็จะทำเต็มที่ก็เอาชัยชนะกลับได้ครับ
โอโอเค ขอบคุณครับซ้อมมิสักวันนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากน้องชายเจอกัน.